พี่ NamDaeng ครับ ถ้าเราอยากต้องทำไงครับ
นี่เลยครับน้องร้าน MARU SHOP มีรวบรวมกด game pass หลาย map เช่น Blox Fruits King Galaxy Anime Warrior Simulator สอง ยังค้างขาย gift card อีกราคาโคตรถูกในตลาด ทุกวันนี้ไม่มีอีกแล้วนะ มีทั้งกล่องสุ่มด้วย กล่องสุ่ม Blox Fruits ไก่ดาบคู่ ผลโมจิตื่นโคตรถูกเลยราคา ยังทั้งขายไก่เพชร เอ เอ ราคาโคตรถูกอย่างเยอะ จบที่นี่เลย MARU SHOP ลิงก์อยู่ใต้ล่าง description นะ หรือใต้คลิป โอเคครับ ผมก็กราบสวัสดีน้องๆ หนูๆทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับช่อง NamDaeng นะครับทุกคน วันนี้เราก็อยู่กับ map Anime Warrior ทูนะครับ และวันนี้เป็น อี พี สายฟรี อี พี สุดท้ายแล้วนะน้องๆ ไอ ดี ที่พี่ปั้นมาระยะเวลาประมาณเอ่อสามสิบสอง วันนะครับ ก็จะปิดตำนานลงนะทุกคน คือตอนนี้พี่ก็ขี้เกียจเล่นสายฟรีนะครับ ตอนนี้ damage ก็อยู่ที่ สองจุดสี่ห้า บี นะ ไอ ดี ก็อ่าเวลยังไม่ตันร้อย ร้อยเก้าสิบนะครับ ก็อ่า passive ก็โหดนะเห็นไหม อันนี้คือพี่ไม่ได้หมดไฟการสุ่ม passive อะไรของสายฟรีนะ แต่พี่ขี้เกียจว่าอ่าเราเล่นสายฟรีแล้วมันแบบรู้สึกแบบอยากไปแบบติดอันดับบอร์ดสายเติมบ้างอะไรประมาณนี้ครับ เพราะพี่เคยติดอันดับสายฟรีแล้วแหละประมาณเนี้ยก็อยากแบบติดติดบอร์ดสายเติมบ้าง เพราะอยากเวลาพี่ stream ใช่ไหมพี่อาจจะแบกดันม่วงน้องก็ได้เห็นไหมดันม่วง ดันแดงอะไรประมาณเนี้ยเวลาพี่ stream มันจะได้แบบมีลูกเล่นเยอะแยะ ถ้าพี่เล่นสายฟรีมันก็จะสุ่มไข่ตลอดไปเรื่อยๆ เข้าใจป่ะทุกคน พี่อาจจะเล่นสายเติมนะทุกคนเพราะสายฟรีขี้เกียจเล่นแล้วอ่ะก็คือแบบเวลาพี่ stream ใช่ไหมก็คือพี่จะได้แบกดันน้องๆได้นะพวกดัน red ดันม่วง ดันแดงอะไรประมาณนี้ครับเพราะมันมีลูกเล่นหลายอย่างมากเลยสายเติม พี่เลยอยากเล่นสายเติมบ้างอ่ะทุกคน มีลูกเล่นเยอะจริงๆนะสายเติมอ่ะทุกคน คลิปนี้ก็เป็นสายฟรี ไอ ดี ของพี่น่าจะเป็น อี พี สุดท้ายนะครับ ที่น้องๆจะได้เห็น ไอ ดี นี้นะ เพราะพี่จะว่าจะไปเล่นสายเติมและไม่รู้ว่าจะตามคนอื่นทันหรือเปล่านะครับสายเติมมาทุกคนเพราะพี่ว่าจะเอาแบบไม่แน่ก็หา ไอ ดี ใหม่ ไม่แน่ก็เติม game pass ไอ ดี นี้ไม่รู้จะทันหรือเปล่าอ่ะแต่พี่คิดว่าน่าจะหา ไอ ดี ใหม่ น่าจะดีกว่านะครับ เพราะแบบพี่ก็เริ่มเห็นเห็นนะ ไอ ดี มีคนหนึ่งอะที่โหดมากนะครับโหดมากโหดสำหรับพี่เลยนะกัน เออ โหดมากหรือพี่ว่าจะซื้ออยู่นะทุกคนที่จะซื้ออยู่เก็บตังค์อยู่นิดนึงเก็บตังค์อยู่นะครับ เพราะตอนนี้เขาขายหลักพันเลยทุกคนขายหลักพันเลย ก็อยากได้มากครับ ไอ ดี นี้เพราะมันมีแบบอ่าตัวที่พี่ชอบนะครับ ตัวที่พี่ชอบเยอะ แล้วก็ ไอ ดี ปั้นอีกนิดเดียวก็น่าจะติดบอร์ดแล้วนะครับ ประมาณนี้เลยทุกคนก็ถ้าใครแบบ คิดถึงสายฟรีก็ขออภัยด้วยทุกคนเพราะมันมันรู้สึกว่าตันๆแล้วอ่ะสายฟรีพี่อ่ะไม่รู้ว่าจะทำอะไรต่ออ่ะเวลา stream นะครับ stream เกมก็จะแบบเปิดไข่ให้น้องๆดูมันก็ไม่ใช่อ่ะใช่ไหมเปิดไข่ให้น้องๆดูน้องๆอาจจะเบื่อพี่ตอน stream นะครับเดี๋ยวพี่ว่าจะกลับไป stream ประมาณวันที่ยี่สิบกว่านะครับ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า อะไรประมาณนี้ยาวๆเลยนะพี่ก็จะกลับไป stream เต็มตัวให้น้องๆดูแล้วนะครับเดี๋ยวหา ไอ ดี สายเติมแล้วก็ปั้น ไอ ดี ไปด้วยอะไรประมาณเนี้ยพี่ก็จะได้เล่นกับน้องๆได้นะสายเติมนะทุกคนแบบลงดันม่วงอะไรประมาณเนี้ยมันมีลูกเล่นเยอะนะสายเติมอ่ะทุกคนแบบคือแบบนี้พี่ชอบอย่างหนึ่งไว้ทุกคนท้องฟ้าสีม่วงใช่ไหมตีหนวดดำแล้วก็อุกกาบาตคือมันไม่ใช่ damage เต็มเต็มตัวทุกคนเข้าใจไหมมันจะ damage เท่ากันหมดเลยอ่ะตีหนึ่งตีสองตีหนึ่งตีสองคือมันแบบ มันก็สมดุลนะเกมเนี้ยพี่ชอบนะทุกคนมันสมดุลมากนะครับแต่ที่พี่แบบพี่อยากให้การันตีรับมาอีกอันหนึ่งอ่ะบางคนแบบบางคนท้อนะทุกคนแบบเวลาสุ่มใช่ไหมอยากได้ตัวรับอาชัยนีแต่มันได้แค่สองตัวเพราะมีการันตีสองอาสองครั้ง ห้าแสนฟอง เจ็ดแสนห้าหมื่นฟองเห็นไหมบางคนแบบหมดไฟเพราะอย่างนี้ก็มีนะทุกคนแบบเลิกเล่นอะไรประมาณเนี้ยก็อยากให้แบบมีการันตีอีกสักอันหนึ่งก็จะเป็นสามตัวใช่ไหมสักล้านฟองก็ได้ล้านฟองก็ยังดีนะการันตีที่สามล้านฟองอะไรประมาณเนี้ยแบบคนบางคนแบบเลิกเล่นเพราะแบบนี้เยอะมากนะแบบโอ้โหสุ่มไปห้าล้านฟองแล้วหกล้านฟองแล้วไม่ได้เขาก็เลิกเล่นนะทุกคนประมาณนี้เลยอ่ะโอ้ก็สงสารเขานะสุ่มไปตั้งห้าล้านฟองอ่ะไม่ได้นะครับประมาณนี้เลยก็ อี พี นี้ก็อามาบอกแค่นี้แหละว่าสายฟรีพี่ว่าจะเลิกเล่นนะครับไอดีนี้เดี๋ยวถ้าอยากให้พี่เล่นสายฟรีเดี๋ยวอาจจะทำคลิปเป็นแบบตาม อี พี แบบสมัครใหม่ อี พี หนึ่ง อี พี สอง อี พี สาม ไปเรื่อยๆอะไรประมาณนี้นะครับแต่ในใจพี่คิดว่าพี่ว่าจะหา ไอ ดี สายเติมนะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าพี่จะหา ไอ ดี สายเติมได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวก็ติดตามคลิปต่อไปหรือว่าตาม stream พี่ได้นะครับเดี๋ยว stream ให้ดูนะครับประมาณยี่สิบกว่าๆนะครับเดี๋ยวมา stream ยาวๆเลยนะทุกคนก็คลิปนี้มาบอกแค่นี้แหละว่าพี่ว่าจะเลิกเล่นสายฟรีแล้วนะครับทุกคนที่พี่เลิกเล่นสายฟรีไม่ใช่อะไรนะทุกคนเพราะเวลาพี่ stream อ่ะมันจะแบบไม่มีอะไรทำไม่มีอะไรเล่นนะทุกคนเข้าใจไหมแบบถ้าเป็นสายเติมแล้วก็ลงดันได้อะไรประมาณนี้แบ่งน้องๆในช่องนะครับก็นั่นแหละก็เลิกเล่นสายฟรีแล้วนะครับก็ขออภัยขอโทษด้วยนะทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าดีกว่าครับทุกคนบ๊ายบายครับลาก่อน NamDaeng สายฟรีเดี๋ยวมีตำนานหนึ่ง NamDaeng สายเติมเจอกัน
คุณน่ะนางเอก ผมน่ะตัวร้าย ตอนจบคุณก็รู้ผมก็ต้องตาย กลับตัวกลับใจมันก็คงไม่ทัน ถ้าผมเป็นคนดีหนังเรื่องนี้ก็คงไม่มันเดะเอาเดะยอมตายเพื่อคุณทำไงได้ผมก็ได้แค่เนี้ยเดะเนี้ยเดะสไปเดอร์แมนกับแมรี่เจก็ต้องอยู่ด้วยกันนะเดะเธอมี